สวัสดีครับ Bot-Legend นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ เซตบอทเกม Bomb นะครับผมแล้วก็วิธีการดาวน์โหลดต่างๆ แล้วก็จัดการเลขเครื่องนะครับ หลังจากที่เราได้ ทำการเติม point ผ่านเพจของเราแล้วนะครับเราก็ทำการเข้าเว็บ botlegend.com นะครับผม เราก็เข้าสู่ระบบ โอเคเรียบร้อย แล้วก็ก่อนอื่นเลยให้เรามาเช่าโปรแกรมก่อนนะครับ แล้วก็กดเช่าก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะเช่าเป็น Bomb Crypto นะครับ เป็นถาวรนะครับ 590 point นะครับผมกดเช่า สำหรับบอทของเรานะครับ เหมาะสำหรับ Windows 10 และ Windows 11 ขึ้นไปนะครับผม โอเค หลังจากที่เรากดเช่าแล้วนะครับ ก็มาในหน้าดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะเด้งมาให้เลย เราก็มากดดาวน์โหลดเลยครับ โอเค หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็ไปที่ This PC นะครับผม เข้าไปใน Drive C นะครับ แล้วก็เอาไฟล์นี้มาวางไว้ใน Drive C เลยนะครับ โอเค เราก็จะมาเปิด เข้าโฟลเดอร์นี้นะครับ Chrome นะครับ Bomb Chrome สำหรับคนที่ขึ้นแบบนี้นะครับ เรายังไม่ได้จัดการเลขเครื่องนะครับ ให้เราไปจัดการเลขเครื่องก่อนนะครับ หน้าเว็บ โดย เข้าไปในเว็บนะครับ แล้วก็ จัดการเลขเครื่องครับ เราก็ดาวน์โหลดมาก่อน โอเคเราก็จะได้เป็นไฟล์ จัดการเลขเครื่องนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็ลากออกมาเหมือนเดิมนะครับ วิธีการเข้าไฟล์นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าเลยจะขึ้นอย่างนี้นะครับ จะ error เราต้องคลิกขวาครับ แล้วก็ run admin นะครับ ปึ๊บ ก็จะเข้าได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้นะฮะ เราก็จะได้เลขเครื่องของเรามานะครับ แล้วก็ copy เลย ทำการ copy นะครับ แล้วก็ มาในหน้าจัดการเลขเครื่องนะครับ แล้วก็วางลงในช่องครับ แล้วก็ยืนยันเลยปึ๊บ พอจัดการเลขเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะขึ้นบอกว่าจัดการเรียบร้อยตรงนี้นะฮะ หลังจากนี้นะครับ เราก็สามารถเปิดเข้าบอทได้ปกติเลยครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเข้ามาใน Windows Security ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มา เว้นโฟลเดอร์บอทเอาไว้นะครับ เพื่อให้ตัว Antivirus เนี่ยไม่ไปลบบอทของเราออกนะครับ โดยมาที่ตรงนี้ครับ Manage Setting ครับ แล้วก็ Add Remove ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกโฟลเดอร์ที่เราเอาบอทไปวางไว้นะครับ ผมเอาไว้ในไดรฟ์ C ก็ ไปไดรฟ์ C ครับ โอเค ผมก็ได้ทำการยกเว้นโฟลเดอร์บอทของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดไปเลย ต่อไปนะครับ ให้เราตั้งขนาดหน้าจอ Windows ให้เป็น 100% นะครับ โดยคลิกขวานะครับ แล้วก็ Display Setting นะครับ ตรงนี้นะฮะให้เป็น 100% นะครับ 100% เท่านั้นนะครับผม ไม่งั้นบอทจะไม่ทำงานนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาสร้างโปรไฟล์โคมของเรานะครับผม โดยคลิกเข้าโคมเราก่อนนะครับ แล้วก็ add ตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ เราก็ตั้งชื่อเลยครับ ของผมมีแล้ว1อันนะครับ ผมก็จะมาสร้างอันที่2นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะตรงนี้ แล้วก็เลือกสีเลยครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมติ๊กตรง create desktop ตรงนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ เราก็ทำการเพิ่มส่วนขยายของ MetaMask นะครับ ก็เพิ่มปกติเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เพิ่มส่วนขยายแล้วนะครับ ให้เราล็อกอิน MetaMask นะครับ โดย ใส่ seed แล้วก็ตั้ง password ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงที่ตั้ง password ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มีหลายจอนะครับ แนะนำให้ เราตั้ง password ทุกจอให้เหมือนกันนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้บอทล็อกอินนะครับ ถ้า password ไม่เหมือนกัน เราก็ จะไม่สามารถใช้บอทล็อกอินได้นะครับ หลังจากล็อกอินแล้วนะครับ เราก็มาเพิ่ม Add Network ให้เรียบร้อยนะครับ ทำการ Add Network เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เข้า Bomb Crypto เลยครับ เพื่อการล็อกอินครั้งแรกนะครับผม จะได้เชื่อมต่อกับกระเป๋านะครับ หลังจากที่เราได้ ทำการ ล็อกอินครั้งแรกเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการสร้าง shortcut นะครับ โดย ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็วางไว้ในช่องตรงนี้เลยนะฮะ ก็กด Enter ครับ หรือเราจะไปก๊อปลิงก์ตรงนี้นะครับ ในเพจของเราก็ได้นะครับ ในโพสต์นี้นะครับ ใช้ลิงก์นี้นะครับ แอปบอมตรงนี้นะฮะ โอเค เราก็ไปก๊อปมาเลยนะครับ แล้วก็มาวางใน โปรไฟล์ของเรา โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ กดตรงจุดนี้นะครับ จุด 3 จุดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ More Tool ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Create Shortcut นะครับ ให้พวกเราตั้งตรงนี้เป็นบอมนะครับ ตรงนี้ต้องตั้งตามนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่เลขนะครับ ให้เรา สำหรับคนที่มีหลายจอก็ตั้งเป็นบอมทุกจอเลยนะครับ หลังจากที่เราสร้างแล้วเลขมันก็จะขึ้นมาเองนะครับ ไม่ให้เรา เปลี่ยนเองนะครับ ให้เราพิมพ์แค่บอมแค่นั้นนะครับ แล้วก็ติ๊กตรง Open as Window นะครับก็ Create ปุ๊บ โอเค แล้วก็ ปรับหน้าจอเป็น 50% นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ กาออกเลยครับ ผมก็จะได้ shortcut อันที่2นะครับ ก็คืออันนี้นะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเปิดบอทกันเลยนะครับผม ในส่วนของหน้าแรกนะครับ จะเป็นส่วนของ Token Line นะครับผม ก็คือจะเป็นการแจ้งเตือนทาง Line นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานะต่างๆนะครับ เช็คเหรียญ บอทเด้งอะไรอย่างนี้นะฮะ มันก็จะมี แจ้งเตือนไปทางไลน์ส่วนตัวแล้วนะครับ ทำยังไงข้อความถึงจะเข้าไลน์นะครับ อย่างแรกเลยครับ ก็คือเราต้องมีโทเค็นไลน์ก่อนนะครับ โทเค็นไลน์จะเป็นตัวโค้ดนะครับผมทำยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะพาทำโทเค็นไลน์เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรา เข้าไปในเว็บ Line Notify นะครับNotify Line นะครับผม แล้วก็ล็อกอินก่อนนะครับ ก็ล็อกอิน Line ส่วนตัวเราเลยนะฮะ ต่อไปนะครับ ก็คลิกตรงชื่อเรานะครับ ปึ๊บ ก็ My Page ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เลื่อนลงมานะฮะ แล้วก็คลิกตรง generate token ตรงนี้นะครับ เราสามารถให้ข้อความนะครับส่งเข้ากลุ่มที่เราสร้างขึ้นในไลน์ได้นะครับ หรือว่าจะให้เป็นส่งเข้า ให้เราคนเดียวก็ได้นะครับ ถ้าส่งเข้าให้เราคนเดียวก็เลือกเป็น one on one ตรงนี้นะฮะ ถ้าจะส่งเข้ากลุ่มก็คลิกกลุ่มที่เราต้องการจะให้ส่งเข้าฮะ โอเค ผมก็เอาเป็น one on one นะ แล้วก็ ตั้งชื่อได้นะครับ ชื่ออะไรก็ได้ครับ ผมก็ตั้งเป็น bomb โอเค แล้วก็ generate token นะครับ เราก็จะได้ตัวโค้ดตัวนี้มานะครับ เราก็กด copy เลยปุ๊บ โอเค เราก็นำมาวางใน token line เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ปุ๊บ โอเค เราก็กดทดสอบได้เลยนะครับ ข้อความก็จะแจ้งเตือนไปทางไลน์นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนรหัสผ่านนะครับ อย่างที่ผมได้บอกก่อนหน้านี้นะครับ ว่าสำหรับคนที่มีหลายจอนะครับ ให้เราตั้ง password ใน MetaMask ให้เหมือนกันนะฮะ พอเราตั้งแล้วเราก็มากรอกรหัสในบอทตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดบันทึก โอเค สำหรับใครที่ไม่อยากให้บอทล็อกอินให้นะครับ เราก็ กดล็อกอินเองเลยนะครับ แล้วให้เราไปกดเริ่มบอทหน้า home ในเกมนะครับ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็น timer นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตั้งเวลาเช็คเหรียญนะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ผมก็จะเอาเป็น 240 ก็จะเช็ค 1 ครั้งนะครับ ตั้งเวลา Hero Work นะครับ เวลาทำงานฮีโร่นะครับ เอาเป็น 90 ก็ได้ ทุกๆ 90 นาทีบอทก็จะปลุกฮีโร่นะครับ ต่อไปเป็น remap นะครับ หน่วยเป็นวินาทีนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกมนั้นเด้งออกนะครับ หรือเกิดการ AFK นั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น work นะครับ ก็จะมีวิธีการใช้งานอธิบายอยู่นะครับ เราก็คลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดได้เลย ก็จะมีฟังก์ชันการปลุกนะครับ หลายฟังก์ชันนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แต่เราสามารถเลือกได้แค่ 1 ฟังก์ชันนะครับผม ฟังก์ชันแรกก็จะเป็นปลุกทุกตัวนะครับ ฟังก์ชันที่2จะเป็นปลุกตามเปอร์เซ็นต์ฮีโร่นะครับ ก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์เป็น 20 จนถึง 90 นะครับ ผมก็จะเอาเป็น 50% ฟังก์ชันที่3นะครับปลุกพร้อมเข้าบ้านตรงนี้นะครับสำหรับ คนที่มีบ้านนะครับให้ติ๊กตรงนี้เลยนะ ส่วนฟังก์ชันสุดท้ายนะครับจะเป็นการปลุกแยกฮีโร่นะครับก็คือแบ่งเป็น common นะครับ กี่นาทีก็แล้วแต่เราเลยแล้วก็ R จนถึง SL นะครับ ต้องการปลุกกี่นาทีก็ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับแต่ให้ติ๊ก2อันนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นแบบที่2แล้วกันนะครับโอเค ส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของหน้า Home นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น status เวลา ที่เราได้ตั้งไว้ในหน้าเมื่อกี้นะครับก็จะแสดง status countdown ตรงนี้นะ เรามาดูส่วนนี้นะครับก็คือเวลาเราล็อกอินนะครับ เราจะเลือกล็อกอินเป็น MetaMask หรือเป็น Pass ID นะครับสำหรับคนที่เลือกเป็น ID Pass นะครับก็คือให้เรา พิมพ์รหัสไว้ในหน้ากรอก ID Pass นะครับ เราให้กดเริ่มบอทนะครับ ส่วนผมจะเลือกเป็น MetaMask นะครับ ส่วนต่อไปก็คือแบบเรียงจอนะครับผมก็จะมี2แบบนะครับ ก็จะมีเป็นแบบเรียงจอแล้วก็แบบทับจอนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ จะแตกต่างกันก็คือมี x86 และไม่มี x86 นะครับ มันคืออะไรใช่ไหมครับ มันคือ ที่ที่เราติดตั้งโคมนะครับ ก็คือเราสามารถเช็คได้ยังไงก็คือเรา คลิกขวานะครับแล้วก็ property ใส่โคมนะครับ แล้วให้เรามาดูตรง Star in ตรงนี้นะครับ ของผมจะติดตั้งใน Program Files ธรรมดานะครับ ถ้าเครื่องไหนที่ติดตั้งใน Program Files แล้วก็มีวงเล็บ x86 ข้างหลังนะครับก็เลือกเป็น x86 นะครับ ของผมเป็นธรรมดาก็จะเลือกเป็น ส่วนแรกนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับเรา มาที่ โฟลเดอร์บอทของเรานะครับแล้วก็หาดูไฟล์ที่ชื่อ Program Files txt นะฮะ โอเคตรงนี้คืออะไร ให้เรานะครับเช็คเลขโปรไฟล์ของ โคมที่เราสร้างขึ้นนั่นเองนะฮะ วิธีเช็คยังไงนะครับ ก็จะคลิกขวานะครับแล้วก็ property 19โอเค นี้ก็คือ 21โอเคครับผมก็ เติมเลข19แล้วก็21นะครับลงไปใน ไฟล์ที่ชื่อ Program Files .txt นะครับ ถ้าใครมีหลายจอก็ เติมแล้วก็ enter ลงมาเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วกด save นะครับ คราวนี้เราก็กดเปิดโคมเลยนะฮะ บอทก็จะเปิดโคมให้นะฮะ ต่อไปก็กด MetaMask นะครับ ตรงนี้นะครับบอทก็จะล็อกอินให้อัตโนมัตินะครับ ล็อกอิน MetaMask เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดเริ่มเลยครับ ถ้าหมุนติ้วๆอย่างนี้นะให้เรากด Ctrl F5 นะครับ มันก็จะล้าง cache นะครับ ต่อไปเราก็ปล่อยเลยนะครับ ห้ามนะครับ ห้ามเรา นำหน้าจออื่นมาทับนะครับ ถ้าทับจอบอทจะไม่ทำงานนะครับผม ถ้าใครจะดูหนังฟังเพลงดู YouTube ไปด้วยก็แนะนำให้มี 2 จอนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับใครที่เกิดปัญหาหรือบอทไม่ทำงานหรือมีปัญหาอะไรตรงไหนก็ สามารถสอบถามในกลุ่มไลน์นะครับผม แล้วก็คนที่สนใจเช่าบอทนะครับ ทักเพจไปได้เลยนะครับใครชอบหรือถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือบอกต่อๆกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ